ราชาสวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับเกษตรกรนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะมาพบพ้อกันคือเก่านะครับสำหรับ นะครับวิดีโอนี้นะครับเมื่อนี้นะครับร้านราชานะครับเฮาสิพามาเบิ่งอีหยังนะครับหลังจากที่ รอบเบิ่งหนึ่งนะครับพาไปเบิ่งเครื่องตัดหญ้า2จังหวะเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้สิพามาเบิ่งเครื่องฉีดยานะครับหรือเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ นะครับบวก เครื่องโยกได้พร้อมครับพี่น้องครับนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2ระบบนะครับเนาะทั้งโยกทั้งแบตเด้อนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับน้ำหนักที่อยู่ที่ 5.2 กิโลกรัมนะครับบ่หนักที่พี่น้องพอดีพอดีนะครับขนาดนะครับความกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ39คูณ21นะครับคูณ49เซนติเมตรนะครับเนาะสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่12โวลต์นะครับ8แอมป์นะครับเนาะ ถังนะครับขนาดถังที่อยู่ที่20 ลิตรนะครับแต่ว่าบ่จำเป็นใส่ฮอด20 ลิตรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่สัก10 ลิตรนะครับ15 ลิตร16 ลิตร17 18 ลิตรก็ได้นะครับเพราะว่ามันหนักอยู่เด้นะครับเพราะว่าแต่น้ำหนักเป่ามันก็5 กิโลแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับต่อมานะครับการชาร์จไฟนะครับก็จะชาร์จที่ไฟ220 โวลต์นะครับ220 โวลต์ที่ความถี่ไฟก็50 เฮิรตซ์นะครับไฟบ้านเฮาทั่วไปธรรมดานี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับอัตราการใช้น้ำนะครับในการพ่นนะครับก็จะเป็น 3.1 ลิตรนะครับต่อนาทีสำหรับเครื่องตัวนี้ที่จะพ่นออกไปได้นะครับพ่นออกไปได้ไกลอยู่ที่ประมาณ5นะครับถึง10 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์นะครับที่จะแนะนำต่อไปนะครับเนาะอุปกรณ์ที่จะแนะนำต่อไปนะครับ1สายนะครับที่จะได้มากับเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมี2สาย เอาไว้ใช้สาย สะพายหลังนะครับเนาะสะพายหลังเนาะนะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับหัวฉีดพ่นนะครับเป็นหัวฉีดพ่นแบบใส่มือนะครับมือโยกนะครับใช้สำหรับมือโยกนะครับต่อเข้ากับตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ใช้งานโยกได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็น ตะแกรงนะครับตะแกรงไว้สำหรับกรองน้ำนะครับเอาสะอาดที่สุดเอาน้ำสะอาดเด้อพี่น้องเด้อแนะนำให้เป็นน้ำสะอาดนะครับคันบ่สะอาดก็ใส่ตัวนี้กรองนะครับหรือจะมีที่กรองอีกทีก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะเพื่อความสะอาดกรองชั้นแรกแล้วว่าแล้วนี่พี่น้องนะครับมีกรองชั้น2อีกนะครับข้างในนะครับมันจะอยู่ในถังนี่มันมาตั้งโคโลยงสิดิอันนี้ผมสมมุติให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับเนาะอันนี้สมมุติให้ดู นะครับตั้งผู้เราก็เอาก็แม่เบื้องในคลิปแม่คือตั้งจังซี่มันกรองยังไงล่ะมันบ่แม่นเด้ครับคุณแม่คุณพ่อเนาะนะครับอธิบายให้ดูชัดๆเลยนะครับมันจะอยู่ข้างในก็คือเปิดฝานี้ออกไปนะครับเปิดฝานี้ออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ล้วงเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะมีจุกข้างในอยู่นะครับเนาะไว้จะเสียบเนาะเสียบเพื่อที่จะกรองน้ำเนาะเพื่อไม่ให้เศษฝุ่นฉีดตะไคร่น้ำนะครับเข้าไปอุดตันขันมันอุดตันแล้วมูนี่มันจะอุดตันน้ำด้วยครับพี่น้องต้องล้างอยู่ตลอดเวลาเนาะนะครับต่อมาที่จะได้ก็คือเป็นหัวฉีดพ่นขนาดต่างๆนะครับ นี่ละหัวหนึ่งละนะครับอันนี้ก็เป็นหัวแบบ หัวแบบฝักบัวนี่นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวแบบฝอยๆแล้วก็เป็นแบบหัวคู่นะครับเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นพวกโอลิงต่างๆนะครับว่าจะใส่พวกต่อเชื่อมกับพวกเนี่ยลูกยางจังสินะครับลูกยางภายในเนี่ยเนาะ นะครับก็จะเป็นโอลิงของเขานะอันนี้ที่สำคัญเลยนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับไว้สำหรับชาร์จนะครับไฟ220โวลต์50เฮิรตซ์ที่ผมรายงานไปเมื่อกี้เนาะที่บอกไปเมื่อกี้นะครับกับ12โวลต์นะครับ 1.3 แอมป์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวชาร์จตัวนี้นะครับเนาะ สำหรับต่อไปก็สิมาดูวิธีการทำงานนะครับผม ครับสำหรับการใช้งานนะครับพี่น้องเนาะการใช้งานนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกันหัวลักษณะแบบนี้นะครับมันสิใส่กับนะครับแบตเตอรี่นะครับพ่นสลับพ่นแบตเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งชัดๆได้ครับนี่เบิ่งไกลๆนะครับชัดๆเลยนี่ใส่สังสีเด้อนะครับหลังจากที่เราแนะนำไปเบื้องต้นนะครับมันก็จะมีสายสะพายเนาะสายสะพายก็จะแบบนี้แหละนะครับที่ผมใส่นี่แหละเนาะ นะครับตัวนี้ก็จะหมุนประกอบเข้ากันเลยนะครับสายก็จะประกอบเข้ากับสายนี้นะครับใส่นี้นะครับขันเป็นแบตเตอรี่ใส่ทางนี้นะครับพี่น้องนะครับเป็นแบตเตอรี่ใส่ทางนี้นะครับแต่ว่าขันเป็นใส่กับสายธรรมดาโยกนะครับใส่ตรงนี้นะครับผมนะตัวนี้ผมก็จะประกอบให้ดูเนาะ อันนี้คือประกอบแล้วนะครับ พอแต่ประกอบแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดสวิตช์ข้างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับระดับน้ำตามใจชอบนะอันนี้มันสามารถที่จะปรับเป็นระบบฝอยได้ครับพี่น้องครับระบบฝอยได้นะครับตามใจชอบเราเลยนะครับแต่ว่าวิธีการพ่นนะครับการพ่นเราต้องยืนอยู่เหนือลมเนอะนะครับตามหลักการทั่วไปนะครับการพ่นสารเคมีต้องยืนอยู่ทิศทางลมนะครับเนาะ อันนี้คือพ่นในลักษณะแบบฝอยนะครับพ่นไปเลยนะครับต้นไม้ใบหญ้า ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับเน้นนะครับพ่นตอนเย็นนะครับกับตอนเช้านะครับเนาะเพราะว่าปากใบของต้นพืชนะครับมันจะเปิดตอนเช้าเนาะอันนอสายๆมันจะปิดแล้วนะครับพ่นไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะพี่น้องนะครับมันสามารถที่จะปรับเป็นแนวเส้นได้นะ ปรับเป็นแนวเส้นได้นะครับพี่น้อง นี่ขึ้นไปทางสูงได้เลยนะครับ 5-10 เมตรนะครับเนาะพุ่งไปพุ่งไกลเด้นะครับพุ่งไกลอยู่โอ้5-10 เมตรนะครับ ฉีดขึ้นไปเลยนะครับต้นไม้ นะครับเนาะอันนี้เป็นการฉีดหรือการพ่นนะครับแบบแบตเตอรี่นะครับเนาะครับสำหรับต่อไปนะครับจะเป็นการนะครับโยกนะครับโยกให้เบิ้งนะครับพี่น้องนะครับหลังจากที่เราพาไปดูแบบแบตแล้วนะครับเราก็จะพามาเบิ้งแบบโยกนะครับพี่น้องเนาะสำหรับแบบโยกเขาก็เติมสมบัติเขาเติมน้ำแล้วนะครับเนาะเขาก็โยกก่อนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มแรงดันก่อนนะครับแล้วก็กดตัวนี้ครับพี่น้องกดตัวนี้มันก็จะออกอย่างนี้เนาะอันนี้คือการปรับนะครับแบบเป็นแนวเส้นตรงนะครับเนาะพุ่งไปเลยนะครับ เพราะถ้าปรับเส้นตรงแล้วนะครับเราบางคนบางท่านก็อยากปรับเป็นแบบฝอยก็มาปรับที่ตรงนี้นะครับ ปรับอยู่หัวฝอยมันนะครับแล้วก็ มันก็จะออกเป็นละอองฝอยแบบนี้ครับเป็นละอองฝอยนะครับอาจจะฉีดใส่ต้นไม้ต้นพืชเท่านี้แหละ นะครับฉีดเป็นแบบพืชแบบไม้นะครับโยกแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ เนาะนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับของเครื่องแบบโยกนะครับเนาะที่เราพามาเบิ่งนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสินค้านะครับของร้านราชาเพาเวอร์ทูลของเฮามื้อนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะครับบ่ต้องกังวลใจครับเมื่อสินค้าท่านมีปัญหานะครับนำ นะครับกลับเข้ามาที่ร้านราชาเฮาได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเราดูแลนะครับบริการนะครับหลังการขายให้พี่น้องอยู่แล้วนะครับพร้อมทั้งมีอะไรนะครับครบครันครับพี่น้องครับเข้ามานะครับอยู่ที่ร้านราชาของเฮานะครับมีทั้งช่างผู้ชำนาญการนะครับสามารถที่จะนะครับแนะนำสินค้านะครับหรือตรวจเช็คสินค้าให้กับพี่น้องนะครับเฮาได้นะครับสำหรับผู้ลางคนนะครับอยากสอบถามว่าร้านราชาเฮานี่ตั้งอยู่ที่ใดร้านราชาสำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเลยโรงพยาบาลไปหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับพี่น้องหรือนะครับพี่น้องท่านใดนะครับอยากสอบถามกะ นะครับ สอบถามมาเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับเนาะ จังใดกะนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะบ่พลาดนะครับข่าวสารดีๆนะครับจากทางร้านราชาของเฮานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณและสวัสดีครับ